เรื่องตัวเงินตัวทอง
คลิป นี่เปลี่ยน
สงสัยมากเมื่อวานทำไมคนอินกับไลฟ์นี้จริงๆ
เปลี่ยนมูด
คนแชร์กันเยอะแล้วบอกว่าเนี่ยประเทศไทยหรือว่าชาวโลกไม่มีอะไรจะทำกันแล้วเหรอ มาไลฟ์จับตัวเงินตัวทองที่สวนลุมพินี เราว่าคนก็ดูนะ มัน
ดู
ดูดิ
แปลกไงนะ
มันแปลกดี
เออ มันไม่ได้จับง่ายๆนะ
ดูสิที่สวนลุมอ่ะเขา
จริงๆ
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้
บอกว่ามันหนักมากเลยนะ
เมื่อวานนี้คือสื่อไทยและเทศเนี่ยทำข่าวไปแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะฮะ
เขาบอกใช้คนกี่คนรู้ไหมคุณสิบสองคน
สิบสองคน
เพราะว่า
ก็คือมันมีเยอะมากก็ตั้งสี่ร้อยตัวไงที่สวนลุมอ่ะ
ใช่
มันเป็นอะไรที่เราไปวิ่งแล้วเราก็ไม่เคยสังเกตพูดตรงๆนะตั้งแต่ไปวิ่งมาเนี่ยไม่เคยเจอ
จริงปะเนี่ย
ไม่เคยเจอ
อยู่ไปวิ่งตรงส่วนไหนของสวนลุมมา
โอดอ
ตอนสมัยก่อนเจอตอนเรียนอยู่มหาลัยแต่ว่าตอนนี้มันไม่ค่อยเห็นไงก็เลยคิดว่าเออคงไม่มีแล้ว
ตอนนั้นยังไม่ถึงสี่ร้อยตัวไงตอนนี้มันสี่ร้อยตัวแล้วไงแล้วบางตัวเนี่ยหนักถึงยี่สิบกิโลกรัมนะคุณ
มี ใช่แล้วเขาตั้งเป้าว่าเดือนหนึ่งเนี่ยนะเดือนหนึ่งเขาจะจับให้ได้สี่สิบตัวแต่
อืม
อืม
ว่าเมื่อวานเนี่ยจับได้แค่ยี่สิบสี่ตัวมันก็จับยากเหมือนกันนะ
ขออนุญาตนำภาพจากมติชนมาเผยแพร่ให้คุณดูหน่อยเพราะตอนนี้เราชอบมาก
ใช่ ค่ะ ใช่
ขอชื่นชมทีมมติชนด้วยเราชอบไลฟ์คุณเพราะว่าคุณถึงที่เร็วมาก
อืมอืม ไม่แล้วรู้สึกคิดมีความรู้สึกอะไรรู้ว่ารู้สึกเหมือนตัวตัวเงินตัวทองเขาทำอะไรผิดอ่ะคุณคุณไปจับล็อกแขนล็อกขาเขาแล้ว
อ่า
ไม่มัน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 
แบบเหมือนแบบยอมจำนนเดี๋ยวนี้นะวางอาวุธวางอาวุธอย่างเงี้ย
บางคนเห็นไลฟ์แล้วแบบรู้สึกแบบว่าสงสารมากเลยจะไปทำอะไรกับพวกเขาจะไปจับเขาทำไมกิ๊ฟก็เลยตั้งข้อสงสัยเมื่อเช้าในไลฟ์ว่าแล้ว
มันมีเยอะ
เอาก็ถ้าเขาไปเดินอยู่หน้าบ้านคุณคุณจะจับออกไหม
ถ้าเกิด อ
ตรงนี้มันก็เป็นที่สาธารณะที่ทุกคนก็ต้องมาออกกำลังกายปั่นจักรยานคุณถ้าสมมติลุงเอปั่นจักรยานงองแงงงองแงงงองแงงมา
อืม
ลุงเอไม่ปั่นจักรยานก่อนอื่น
นะ
สมมุติลุงเอปั่น
อ๋อ
สมมุติ
แล้วเดปาด
ใส่กางเกงผ้าแพร
อ่า
ปั่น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 อยู่ดีๆตัวเงินตัวทองปาดลุงเอลุงเอล้มลงไปคุณจะกดตัวเงินตัวทองไหมหรือกดลุงเอที่
เออ ก็ต้องรวบนั่นแหละ
เออ
ใส่กางเกงผ้าแพรมาปั่นจักรยานที่นี่
ก็คงจะโกรธโกรธตัวเงินตัวทอง
เออแต่เราจะอธิบายให้ญาติญาติของตัวเงินตัวทองฟังก่อนนะคะว่าคือว่าสี่สิบตัวที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยเอาเดี๋ยวคนจะไปบอกว่าไปใช่ปะล่ะญาติญาติจะได้เข้าใจว่าเราจะเริ่มจับจากตัวเงินตัวทองที่มีอายุมากก่อน
อ่าเห็นไหม
อ๋
ใช
นะคะ
่
แล้วคุณไม่ต้องเป็นห่วงเขา
อ อ๋อ
เขา
เราจะไปปล่อยที่ป่าเขาสนจังหวัดราชบุรีมีพื้นที่พันกว่าไร่เขาอยู่สบายแน่นอนไม่ต้อง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืม
ห่วง
เออ
นะไม่ต้องห่วงเขา
ญาติญาติไม่ต้องห่วง
เราจะลดให้เหลืออย่างน้อยสองร้อยตัวที่สวนลุม
โอ้สองร้อยตัว
อ่า
เราจับเขาไปเนี่ยเราไม่ได้ไปทำร้ายเขาเราให้เขาไปอยู่ในที่สบายกว่าคุณนึกออกไหม
ก็ยังเยอะอยู่ดี ค่ะ ใช่ แล้วแล้วของญาติก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวคุณจะได้
เออ
ญาติไม่ต้องห่วง
ไปเจอกันที่นั่น
อืม
ถ้าญาติดูรายการเราอยู่เนี่ยญาติก็จะได้บอกเออเราจะได้ไม่ต้องห่วงเขาว่างั้น
ใช่ เออ
อืม
ใช่
นั่นแหละ
นี่ถ้าไม่มีคุณอ้นเราคงแย่เนอะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
คนคงจับประเด็นไม่ได้ว่าเอ๊ะเล่ามาแล้วมันยังไงคุณ
ไม่
นี่
อ้นตบได้ดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวกดนี่เลยนี่ กดเลยครับกดก่อนตรงนี้เพราะว่าคุณจะได้ดูคลิปบันเทิงอีกเพียบ